สิบขนมเซเว่นหนึ่งสองสามสี่ห้า versus ล่าเถียวเซียว หกเจ็ดแปดเก้าสิบก่อนที่จะไปดูเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และใครที่อยากจะดูเฉพาะขนมที่ตัวเองชื่นชอบก็สามารถดูได้ที่คำอธิบายเพิ่มเติมพี่ใส่เมนูเอาไว้ให้แล้วนะแต่ถ้าอยากจะอัปเดตไปพร้อมกัน เดี๋ยวไปซื้อขนมเซเว่นกันก่อนเลยจ้า
เซเว่นเซเว่นเซเว่นไปเดินเล่นเล่นเซเว่นอยู่ไหนเซเว่นสวัสดีครับ
และขนมเซเว่นที่เอามานะก็จะมีนี่เป็นน้ำเต้าหู้ผสมเม็ดแมงลักอันนี้เขาก็จะเป็นนมถั่วเหลืองนะอันต่อมาคือมาร์ชเมลโล่ไอศครีมให้ดูคร่าวๆก่อนนะเป็นคัพเค้กด้วยแมวเฮ้ยแมว <laughs> เป็นมาร์ชเมลโล่คุณแมวดูสิน่ารักมากเลยวันนี้เราก็จะมากินน้องแมวที่น่ารักด้วยอ่ะและถ้าหากว่าเราพูดแตงโมสามทีเราก็จะกลายเป็นจินตลาแตงโมแตงโมแตงโม <laughs> Cooling Watermelon Gummy นะเป็นเยลลี่แตงโมเดี๋ยวเราก็จะมาดูอันนี้และต่อด้วยอันนี้จ้าตีนไก่ เราจะมากินตีนไก่มันเหมือนมากและขนมเซเว่นก็ versus ชามกับเหล่าล่าเถียวนะซึ่งอันนี้ก็เป็นล่าเถียวที่พี่เบลอ่ะซื้อมาด้วยแล้วก็มีจากร้านแม่ด้วยนะรวมกันมาทั้งหมดห้าอย่างให้ดูคร่าวๆก่อนนะมีแพนด้าจ้ะเป็นแบบกลมๆต่อมาก็จะเป็นแบบเส้นนะอันนี้เป็นเส้นเล็กแล้วก็อันนี้เป็นเส้นยาวเออเส้นสั้นกับเส้นยาวแล้วก็อันนี้ก็เป็นเส้นๆเหมือนกันนะแต่เป็นแบรนด์ไก่นะเพื่อนๆซึ่งนี่ <laughs> เรามีตีนไก่เราก็เดี๋ยวเอามา versus กันนะ <laughs> และอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ล่าเถียวใช่ไหมอันเนี้ยแต่ว่ามันก็ดูเหมือนล่าเถียวหรือเขาเรียกล่าเถียวปะแต่อันนี้มันเหมือนจะเป็นกิมจินะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูอันนี้กันด้วยก็แปลกใหม่ดีเหมือนกันและอย่างแรกที่เราจะมา versus นี่เลยตีนไก่ล่าเถียวไก่เออมันต้องอยู่คู่กันนะสองอันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตีนไก่ก่อนเลยแล้วกันนะขนมเซเว่นเพื่อนๆเป็น chicken feet gummy นะเป็นวุ้นสำเร็จรูปเจลาตินกลิ่นสตรอเบอรี่รูปตีนไก่เฮ้ยนี่เราเอาไปทำยำได้หรือเปล่านี่ขอแกะเลยเนาะ X E X ตีนไก่มาแล้วจ้าอุ้ยจะบอกว่ามันน่ารักหรือมันน่ากลัวดีอะ อืมอืมอืมกลิ่นหอมสตรอเบอรี่มาก อือหืออือหืออือหืออือเดี๋ยวฟันหัก หนึบหนับกลิ่นหอมรสสตรอเบอรี่มากนะเพื่อนๆมาถึงล่าเถียวกันบ้างมีใครชอบกินล่าเถียวก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะหรือว่ามีล่าเถียวอันไหนที่มันน่าสนใจหรือว่าแปลกๆก็คอมเมนต์มาได้พี่ว่าน่ะจะลองไปหาล่าเถียวมากินหลายๆแบบเลยนะใครที่ชอบก็รอติดตามแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ไปซื้อนะดูซองก่อนอ่านไม่ออกนะ <laughs> ล่าเถียวเขาก็เป็นรสหม่าล่าหมดไหมให้ดูก่อนนี่จ้ะเป็นเส้นๆแบบนี้ อืมอันนี้หวานไม่มากนะหวานกำลังดีอะรู้สึกได้กลิ่นไก่อะ อันนี้แซ่บดีแซ่บดี เก็บไว้ก่อนเพราะว่าฝืดคอแล้วอยากกินน้ำ <laughs> โยงเข้านมเซเว่นที่เอามานะเป็นน้ำเต้าหู้ผสมเม็ดแมงลักเดี๋ยวเราเขย่ากันอุ้ยนี่เขามีเขียนไว้ด้วยนะเพราะนมถั่วเหลืองที่ดีไม่จำเป็นต้อง
ใส่น้ำมันและนมผง
กินเลยละกันอันนี้เป็นน้ำเต้าหู้นะ อืมอยากได้ปลาท่องโกเลยอะแต่ว่าอันนี้เป็นแบบแช่เย็นนะถ้าแบบร้อนๆนี่ขอปลาท่องโกสองอันอ่ะเดี๋ยวเราเก็บเอาไว้จิบระหว่างทำคลิปเรื่อยๆนะเพื่อนๆล่าเถียวอันต่อมาเมื่อกี้กินอันสั้นๆไปแล้วเรามากินอันยาวๆบ้าง <laughs> ซึ่งก็อ่านไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าเขามีรูปอะไรด้วยแหละเนี่ยดูสิเยาโวยะอ่ะใครที่เก่งภาษาต่างประเทศนะก็คอมเมนต์บอกได้ว่าอ่านว่าอะไรหรือมันแปลว่าอะไรนะเพื่อนๆมาดูของยาวกันบ้างหมายถึงล่าเถียวนะ
อย่าไปคิดเยอะ
นี่ โอ้ยาวๆอืม อืม อันนี้รู้สึกเผ็ดนิดนึงเผ็ดกว่าอันแรกที่พี่กินอันนี้หวานนิดๆด้วยสำหรับน้องๆพี่ว่าน่าจะเผ็ดนะหม่าล่าแบบตีเข้าหน้าเลยอะและอันต่อไป มีจ้าอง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 มีบ้านใครเลี้ยงแมวบ้างบ้านพี่นะเลี้ยงแมวเยอะมาก
อุ๊ย
<laughs> กลิ่นหอมมากอันนี้โอ้ย โอ้ยหอมกลิ่นผลไม้มากน่ารักมากน่ารักอะแต่แกเป็นอาหารนะ อืมกลิ่นผลไม้หอมมากจริงๆ อืมอย่างหอมอะ อีกหนึ่งล่าเถียวไม่รู้ว่ามีใครเคยกินหรือเปล่านี่มันเป็นก้อนกลมๆและข้างหน้าเป็นแพนด้าหรือว่าอันนี้คือจะเป็นขี้ของแพนด้าไม่ใช่ดูจากที่แพนด้านี่เขาถือลูกชิ้นกลมๆนะเห็นไหมหรือว่ามันคือลูกชิ้น หรือว่ามันจะกรุบกรอบกรุบไม่กรุบ ไม่กรุบ <laughs> ก็ texture เหมือนกินล่าเถียวทั่วๆไปเลยหวานนะอันนี้ไม่ได้รู้สึกว่ามันเผ็ดมากรู้สึกหวานๆแต่ก็มีความหม่าล่าที่แบบตีขึ้นมาหน่อยนึงให้เราแบบฟินๆรูปลักษณ์กลมๆนะอันนี้พี่ก็เพิ่งเคยกิน ทรงยาวทรงกลมแล้วมีทรงอะไรอีกมั่งมีแบบรูปหัวใจไหมล่าเถียวอะ แตงโมแตงโมแตงโมอันนี้เป็น cooling watermelon gummy นะเป็นเยลลี่แตงโมเลยมีใครเคยลองบ้างอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะลูกแตงโมหาครึ่งอย่างนี้ได้อืมนุ่มแบบหนึบๆนะอู้ cooling จริงกินเรามันเย็นขึ้นมา cooling watermelon แล้วก็แบบได้กลิ่นแตงโมจนเรารู้สึกเย็นวันไหนร้อนๆนะลองอีกหนึ่งล่าเถียวจ้าฮู้อันนี้ก็จะเป็นแบบเส้นๆเหมือนกันนี่อ่านไม่ออกเหมือนกันจ้าแต่เห็นว่านี่เขามีรูปแล้วก็ชูอย่างนี้ <laughs> อันนี้จะน้ำพุ่งไหมนี่โอ้โหเสียวน้ำพุ่งนะหมายถึงน้ำลาดเถียวนะไม่ใช่น้ำอย่างอื่นเธอคิดมากเนี่ยพวกเธอคิดมากอ่ะเรามาดูกันหนึ่งเส้นก่อนอันนี้จะเผ็ดไหม อืมอันนี้รู้สึกแข็งกว่ายี่ห้ออื่นนิดนึง ไม่เผ็ดมากหวานนิดๆหม่าล่าก็แบบตีขึ้นมาหน่อยๆเอ้ยเหมือนหม่าล่าจะเยอะอยู่นะเอ้ยเหมือนหม่าล่ามันตามมาทีหลังวะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นรสเนื้อเลยอะใครที่อ่านออกก็ลองแปลให้หน่อยว่าเป็นรสเนื้อหรือว่ารสอะไรหรือเปล่าและสองอย่างสุดท้ายในคลิปนี้เป็นขนมเซเว่นที่เป็นคัพเค้กเป็นไอติมเนาะอันเนี้ยเพื่อนๆและอีกอย่างหนึ่งไม่รู้ว่ามันคือล่าเถียวหรือเปล่านะแต่มันมันดูเหมือนจะเป็นผักกาดดองไหมกิมจิอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูขนมเซเว่นก่อนแล้วเดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยอันนี้นะมีมีใครเคยลองเปล่าสำหรับขนมเซเว่นอันนี้มาร์ชเมลโล่ไอติมครับครับผมอะครับผมไม่ใช่ครับที่แปลว่าถ้วยนะเพื่อนๆเปิดดูเลยนี่เขามีซีลให้อีก
ไม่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 หน่อย
นี่เปิดง่ายมากว้าวน่ากินนะเนี่ยรูปด้านหน้าเป็นเจ้าหญิงนางเงือกนะเราจะเอาออกมายังไง อ่า <laughs> ออกมาอย่างนี้เลย Dairy Queen Dairy Queen เพราะว่าบีบอยู่ <laughs> อ่ะเทระวังมันหล่นด้วยนะนี่จ้าแล้วก็นี้กรุบกรอบแน่นอนเนื้อด้านในเป็นมัชเมลโล่ อะไรนะ อืม อืม เห็นความยืดป่ะดูนะดูมัชเมลโล่ยืดนะ อืมโอ้โห นึกว่าชีสรู้จะอร่อยอะมัชเมลโล่กินกับอันนี้ก็อร่อยนะเนี่ยโคนไอติมอะ อืม
อร่อยอร่อยอร่อย
และอย่างสุดท้ายในคลิปนี้ เหมือนจะเป็นกิมจินะแล้วก็นี่เขามีรูปด้านหลังด้วยเหมือนเป็นคนกำลังทำกิมจิอยู่เลยอะลาใบ ไซเวยเสียงยังไงก็ไม่รู้นะอ่ะมาลองดูกันว่าข้างในเป็นยังไงข้างในเหมือนขนมขาไก่อยู่เหมือนกันนะนี่นี่เป็นแบบนี้ แม่กบ อืมหม่าล่านี่นะ อืมเรารู้สึกมันก็เหมือนล่าเถียวนะเป็นล่าเถียวกินผักกาดหรือเปล่าเป็นแบบรสผักอะไรอย่างนี้ไหม จะบอกว่า ถ้าอันนี้นะ มันกรอบอะ เนี่ยแบบกัดไปแล้ว ฟินแน่นอนแต่อันนี้มันก็เหมือนแบบเรากินล่าเถียวอะ อืม พี่ว่าน่าจะเป็นล่าเถียวรสผัก ใครที่แปลออกก็แปลให้ฟังด้วยแล้วกันและนี่คือเรื่องราวในคลิปนี้คลิปนี้ ล่าเถียวกระเด็นออกจากปากเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนแล้วก็อย่าพูดในระหว่างเคี้ยวนะอย่าทำแบบพี่ไม่ดีนี่คือเรื่องราวในคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะใครที่ชอบล่าเถียวหรือว่ามีขนมอะไรเด็ดๆแนะนำหรืออยากจะให้ทำขนมเซเว่น vs กับขนมอะไรอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดี ใครที่ดูมาถึงตอนท้ายพี่จะเอามาเทียบกันเลยแล้วกันเนื่องจากเรามีล่าเถียวอยู่สามขนาดทอเฮ้ยอันนี้เท่ากันนะแค่สั้นกับยาวแล้วกันนะจับไม้สั้นจับไม้ยาว <laughs> นี่คือของเราละ อืม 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 อืมอืม